พร้อมนะครับ อะไรวะ ท่านรองครับวันนี้เรามีการยื่นย้านค้านการประกันตัวแล้วยังไงบ้างครับผม
ครับในวันนี้นะครับเราก็ได้ยื่นคำร้องขอฝากขังนะครับผู้ต้องหาในคดี ของสน.ลุมพินีทั้ง3คดีนะครับ ก็ศาลได้พิจารณาแล้วก็ อนุมัติให้ฝากขัง12วันนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ในคำร้องขอฝากขังพนักงานสอบสวนเนี่ย เราได้ยื่นคำร้องคัดค้านการประกันตัวนะครับนะฮะไปแต่ว่าผู้ต้องหาก็ได้ร้องขอต่อศาลว่าจะขอประกันตัวก็ไปยื่นคำร้องที่ศาลนะฮะตอนนี้ผู้ต้องหาก็อยู่ในระหว่างที่เราพา ผู้ต้องหาไปศาลนะครับเพื่อฝากขังตามที่ศาลได้อนุญาตนะครับ
อันนี้กระบวนการต่อไปก็เป็นส่วนของศาลแล้วใช่ไหมครับผมที่จะให้ประกันตัวหรือไม่ฮะ
ครับ ครับในเบื้องต้นเนี่ยเราได้ยื่นคัดค้านการประกันตัวไปนะครับ นะครับเนื่องจากว่าไปผู้กล่าวหาหลายคดีนะครับแล้วก็ ผู้ต้องหาเองก็มีเคยพักอาศัยอยู่ต่างประเทศมาเป็นระยะเวลานานก็เกรงว่าอาจจะมีการเข้าไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานแล้วก็อาจจะเดินทางไปต่างประเทศนะครับในส่วนนี้เราก็ได้ ร้องขอต่อศาลด้วยนะครับว่าถ้าหากศาลจะ อนุญาตให้ประกันตัวอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ ก็ขอให้กำหนดเงื่อนไขในการห้ามไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานแล้วก็ไม่ให้เดินทางไปต่างประเทศนะครับ
จากคำให้ปากคำของเขาเนี่ยเขารับสารภาพอะไรบ้างไหมครับ
ในส่วนการให้ปากคำก็ยังนะฮะยังพูดในเรื่องประเด็นเรื่องข้อเท็จจริง ในเรื่องของเหตุการณ์ยังไม่ได้ให้การรับสารภาพนะครับ
คือยังปฏิเสธอยู่ไหมฮะ
ครับก็ต้องถือว่าปฏิเสธอยู่นะครับ
เขามีการนำพยานหลักฐานอะไรมาสู้ในชั้นสอบสวนบ้างไหมคะ
ในชั้นนี้ก็คงอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานที่จะมาให้พนักงานสอบสวนนะครับนะไม่ว่าจะเป็นวัตถุพยานหรือพยานบุคคลก็เป็นสิทธิของผู้ต้องหานะครับทางพนักงานสอบสวนก็ได้ชี้แจงนะครับให้ผู้ต้องหาทราบนะครับผมก็ได้ชี้แจงว่าก็เป็นสิทธิของผู้ต้องหาที่จะนำพยานหลักฐานเข้าสู่สำนวนการสอบสวนนะครับ
มีความหนักใจอะไรไหมครับจากการทำคดีบุคคลมีชื่อเสียงอย่างเงี้ยของตำรวจนะครับผม
ผมยืนยันตั้งแต่วันแรกนะครับว่า ได้รับข้อสั่งการจากท่านผบ.ตร.นะครับท่านผบ.ชน.นะครับ เราทำคดีอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็เป็นมาตรฐานเดียวกันทุกคดีนะฮะทางสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนที่ติดตามคดีก็จะเห็นนะครับในคดีนี้เราก็ดำเนินการอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็รวดเร็วนะครับในการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อจะขอออกหมายจับ ผู้ต้องหา ในกรณีที่ผู้ต้องหาเข้ามาพบพนักงานสอบสวนก่อนที่จะออกหมายจับเราก็ นำตัวมายื่นคำร้องขอศาลต่อศาลขอฝากขังในวันนี้นะครับ แล้วก็พิจารณาแล้วมีเหตุที่จะคัดค้านการประกันตัวก็ได้ยื่นคำร้องขอคัดค้านการประกันตัวไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีความหนักใจนะฮะก็ทำไปตามอำนาจหน้าที่อย่างตรงไปตรงมา แล้วก็เปิดโอกาสให้ทั้ง ผู้กล่าวหานะครับและผู้ต้องหานะครับในการที่จะให้การหรือนำพยานหลักฐานเข้าสู่สำนวนการสอบสวนตามสิทธิตามกฎหมายทุกอย่างครับ
ยังมีผู้เสียหายอีกหลายรายไหมครับที่ยังจะเดินทางเข้าแจ้งความกับ กอง
ก็ตอนนี้ยังไม่ได้รับการประสานมานะครับผมก็ได้ทราบจากตามที่ปรากฏเป็นข่าวเท่านั้นเองนะครับแต่การประสานมายังพนักงานสอบสวนเนี่ยยังไม่มีนะครับ
มีกระแสข่าวว่าเหยื่อบางรายยอมที่จะไม่เอาความแล้วเนื่องจากมีผู้มีส่วนเกี่ยวข้องคดีพยายามเสนอเงินหลักล้านตรงส่วนนี้ข้อมูลตำรวจมียังไงบ้าง
หมายถึงผู้เสียหายที่ยังไม่มาแจ้งหรือว่ามาแจ้งแล้วครับ
มีผู้เสียหายที่ทั้งที่มาแจ้งแล้วและยังไม่มาแจ้งไม่ประสงค์ที่จะเอาความแล้วตรงส่วนนี้มีการประสานกันหรือเปล่า
ก็ถ้ายังไม่มาแจ้งก็คงจะ ให้ความเห็นอะไรไม่ได้นะครับ ในส่วนที่มาแจ้งเนี่ยพนักงานสอบสวนได้สอบ ปากคำผู้กล่าวหาไปหมดแล้วนะครับรวมทั้ง พยานที่เกี่ยวข้องเท่าที่จะดำเนินการได้นะครับ ก็ยังไม่เห็นว่าจะมีปัญหาอะไรนะครับในคำให้การที่เราสอบไว้
มันจะมีผลต่อรูปคดีไหมคะไอการเสนอเงินในครั้งนี้อะไรเงี้ย
ไม่มีการถอนแจ้งความ
ผมยังไม่เห็น ยังไม่ทราบข้อเท็จจริงตรงนี้นะครับนะมีแต่เนี่ยทางน้องๆนักข่าวมาสอบถามนะครับแต่ก็ยังยืนยันนะฮะว่าในคดีที่ ผู้กล่าวหามาให้การไว้แล้วนะครับ พนักงานสอบสวนได้สอบปากคำไว้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นคำให้การเนี่ยที่เราสอบไว้เนี่ยก็เป็นพยานหลักฐานอยู่แล้วนะครับว่าคุณเคยกล่าวหาว่าอย่างไรมีพฤติการเป็นอย่างไรเราได้ดำเนินการสืบสวน หาพยานวัตถุพยานบุคคลเพิ่มเติมไปทำคำให้การผู้กล่าวหาไปแล้วผมก็ยังไม่เห็นว่า มีอะไรที่น่ากังวลตามที่ ผู้สื่อข่าวถามมานะครับ
ท่านครับคดีนี้มันมีหลายคนมีบางคดีที่มันมีเหมือนอายุเหมือนหมดอายุความมั่งปะครับ
ก็คงต้องดูเป็นแต่ละคดีไปนะครับ ในคดีไหนเป็นความผิดต่อส่วนตัวนะครับในคดีไหน มีอัตราโทษเกินกว่า3ปีไม่เป็นความผิดอันยอมความไม่ได้อายุความในการร้องทุกข์ในการดำเนินคดีก็แตกต่างกันไปตามโทษของแต่ละคดีด้วยนะครับซึ่งก็ดูเป็นคดีคดีไปนะครับแต่ในส่วนของสน.ลุมพินีทั้ง3คดีที่มาแจ้ง ก็ยังไม่ขาดอายุความนะครับเราถึงได้ยื่นแจ้งข้อหาแล้วก็ยื่นคำร้องขอฝากขังในวันนี้ครับ
แม้แต่บางคดีเป็นคดีข่มขืนกระทำชำเราเนี่ยมันต้องมีพยานหลักฐานที่มั่นคงถูกไหมฮะ
คือทุกคดีนะฮะ ผู้กล่าวหามา ร้องทุกข์กล่าวโทษ กล่าวหาผู้กระทำความผิดนะครับ พนักงานสอบสวนนะครับเจ้าที่ตำรวจเราก็มีหน้าที่ในการรวบรวมพยานหลักฐานแสวงหาพยานหลักฐานนะครับตามอำนาจหน้าที่ของเราเพื่อพิสูจน์การกระทำผิดของผู้ถูกกล่าวหาหรือผู้ต้องหาอยู่แล้วครับ ทุกคดีนะครับเป็นหน้าที่ของเจ้าที่ตำรวจอยู่แล้ว
เรามี ในการสืบสวนสอบสวนพบพยานหลักฐานอะไรเป็นสำคัญบ้างไหมครับในคดีพวกนี้ฮะ
ในแต่ละคดีเราก็ทำเต็มที่นะฮะคงบอกไม่ได้นะฮะว่าได้พยานหลักฐานอะไรมาบ้างนะครับเพราะว่าตอนนี้ เฉพาะของสน.ลุมพินีก็3คดีนะครับ
มีการนำตัวผู้เสียหายไปชี้จุดเกิดเหตุเร็วๆนี้ไหมครับตรงนี้
เดี๋ยวคงต้องดำเนินการตามกระบวนการนะครับที่เกิดเหตุก็เป็นสถานที่ที่พนักงานสอบสวนเจ้าที่ตำรวจจะต้องเข้าไปตรวจสอบและรวบรวมพยานหลักฐานเท่าที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าเหตุจะเกิดขึ้น มาตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับก็เป็นจุดหนึ่งที่เราต้องดำเนินการนะครับก็คงทำไปตามอำนาจหน้าที่นะครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ